สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการย่อความประเภทบทความ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การย่อความคือการเก็บใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงใหม่ให้สั้นกว่าเดิม แต่มีใจความสำคัญครบถ้วนสมบูรณ์ ว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร โดยใช้สำนวนภาษาของผู้ย่อเอง ประโยชน์ของการย่อความสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน บางครั้งเราใช้ประโยชน์ในส่วนนี้โดยไม่รู้ตัว การย่อความนี้มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลทุกฝ่าย ทุกอาชีพ ทุกวัย ดังนั้นการย่อความจึงมีประโยชน์ในการฝึกหัดอ่านในใจ หรือเพื่อฟังเก็บข้อความสำคัญ ตลอดจนการฝึกหัดในการใช้ภาษาการเขียน ให้กระชับ รู้จักแยกแยะใจความสำคัญที่เป็นแก่นของเรื่อง คือจะกล่าวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้น จุดประสงค์ที่สำคัญของการย่อความ เพื่อรู้จักจับใจความสำคัญของเรื่อง ว่าเรื่องที่ฟังหรืออ่าน เป็นเรื่องของใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร และได้ข้อคิดอย่างไร เพื่อนำใจความสำคัญไปถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่น หรือเพื่อสรุปเนื้อเรื่องที่ได้ฟังได้อ่านนั้น เอาไปใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไป หลักการย่อความ เขียนคำนำตามประเภทของเรื่อง อ่านเรื่องทั้งหมดอย่างละเอียด อาจจะอ่าน 2-3 เที่ยว เพื่อให้เข้าใจเรื่องโดยตลอด ทำความเข้าใจศัพท์ สำนวนโวหารในเรื่อง ถ้าเรื่องที่จะย่อเป็นร้อยกรอง ต้องถอดคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วก่อน จึงย่อความ สังเกตใจความสำคัญ แล้วแยกออกเป็นตอนๆ สรรพนามบุรุษที่ 1 สรรพนามบุรุษที่ 2 ต้องเปลี่ยนเป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 หรือเอ่ยชื่อ ถ้าคำเดิมเป็นคำราชาศัพท์ ให้คงไว้ ข้อความที่เป็นคำพูดในเครื่องหมายอัญประกาศ ต้องเขียนใหม่ ซึ่งเรียกว่า เปลี่ยนเลขใน เป็นเลขนอก เรื่องที่ย่อ ถ้าไม่มีชื่อเรื่อง ผู้ย่อต้องตั้งชื่อเรื่องเอง นักเรียนคะ ถ้านักเรียนคนใดอยากจะพักกับกิจกรรมสนุกๆ สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้รูปแบบของการเขียนย่อความกันนะคะ รูปแบบการเขียนย่อความมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งประกอบไปด้วย ย่อบทความเรื่อง จากวารสาร ปีที่ ฉบับที่ หน้า ถึง ผู้แต่ง ความว่า ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง รูปแบบการเขียนย่อความแบบที่สองประกอบไปด้วย ย่อบทความเรื่อง จากหนังสือ หน้า ความว่า ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง นักเรียนคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่านบทความที่ครูได้เตรียมมา แล้วเรามาช่วยกันย่อความกันนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ให้นักเรียนทำกิจกรรม ได้กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ อ่านจบกันหรือยัง ถ้าอ่านจบแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกย่อความไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ตัวอย่างรูปแบบการย่อบทความ ย่อบทความเรื่อง ภาษาพาจร ของนิตยากาญจนวรรณ จากหนังสือสตรีสาร ปีที่ 45 ฉบับที่ 47 ลงวันที่ 12 กรกฎาคม 2535 ความว่า มีข้อน่าสังเกตเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยที่พบเห็นได้จากท้องถนน ซึ่งมีความน่าสนใจหลายประการ ได้แก่ ประการแรก มีการยืมคำจากภาษาต่างประเทศมาใช้ เช่นคำว่า วิน ประการที่สอง มีการเปลี่ยนแปลงความหมายไปจากเดิม เช่น ทางลัด เดิมหมายถึง ย่นระยะทาง แต่ปัจจุบันหมายถึง ย่นเวลา ประการสุดท้าย มีการใช้ภาษาอย่างมีภาพพจน์ เช่น รถชุมมาก สะพานลอย ทางม้าลายเป็นต้น ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง การใช้ภาษาไทยควรใช้ให้ถูกตามหลักภาษาไทย เราควรช่วยกันอนุรักษ์วิธีการใช้ภาษาไทยให้คงอยู่ตลอดไป
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงอ่านบทความต่อไปนี้ แล้วย่อความให้ถูกต้อง เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ย่อเรื่องทำนานอกฤดูกาลได้ผล จากหนังสือเกษตรกรรมยั่งยืน ฉบับวันที่ 21 ตุลาคม 2545 ความว่า เนื่องจากปีนี้การทำนานอกฤดูกาลได้ผลดี นายกูมะ มหมัด นายอำเภอเมืองปัตตานี จึงจัดพิธีลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมกัน ระหว่างข้าราชการอำเภอกับเกษตรกรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างทั้งสองฝ่าย ที่ช่วยกันประสานงานในการทำนาปีนี้ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง การรักษาประเพณีพื้นบ้านให้คงอยู่เอาไว้ และเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ย่อความคืออะไร เยี่ยมไปเลยค่ะ ข้อใดเป็นวิธีการย่อความที่ถูกต้อง
เยี่ยมไปเลยครับ
การขึ้นต้นย่อความควรทำอย่างไร ถูกต้องค่ะ ถ้าเรื่องที่จะย่อไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องมา ผู้ย่อความควรทำอย่างไร
เยี่ยมไปเลยครับ
ถ้าจะย่อบทความเราควรเขียนย่อหน้าที่หนึ่งตรงกับข้อใด ใช่แล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เรื่องการย่อความไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ